พบกับผม Toze Channel อีกครั้งหนึ่งครับกับทาราแบ็กที่สุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรม De Princess นะครับผมอยู่ในเขตเมืองอุดรนะครับก็ใกล้กับถนนประชาสันติ นะครับผมแล้วก็ตีกุญแจนะครับผมอยู่ปากซอยนะครับปากหามถามได้ครับตีกุญแจอยู่ตรงไหนก็เนี่ยครับถามได้เลยนะครับ นี่ครับก็เป็นรถโรงแรมนะครับรถของทางโรงแรมนะครับผม ดี พี ครับ De Princess อาจจะมองไม่ค่อยชัดแล้ว นะครับยังไงก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วย นะครับแต่เราจะพยายาม อ่าเขาเรียกว่าอะไร ไปดูกันให้เต็มที่ พาไปดูกันให้ได้หลายๆจุดหน่อยโดยเฉพาะในส่วนของ lobby นะครับก็ บอกได้เลยว่าเด็ดดวงมากๆนะว่าแล้วก็เข้าไปข้างในกันเลย นะครับผมนอกจากคุณจะมี อ่า อะไรให้ดูให้ชมที่มันแหวกแนวกว่าที่คาดการไว้แล้วเนี่ย นะครับผมซึ่งเริ่มจากสกายแล็บ นะครับ โอ้โหเอาซึ่งตอนนี้เปิดไฟแล้วนะ ไม่ธรรมดา นะครับ ตอนคืนก็สวยเหมือนกันนะ เฟี้ยวใช่ย่อย อ่า แล้วก็มีอันนี้ครับ แล้วก็มีแบบอย่างเงี้ยโอ้โหโค้งๆอย่างเงี้ย สวยๆสวยๆ ไฟสวยมากครับ ทางเข้ามีสองทางครับทางด้าน ประตูนี้ครับใหญ่ๆกับประตูนี้ครับเล็กๆผมเลือกเข้าประตูเล็กๆแล้วกัน นะครับผม ประตูใหญ่ๆใครก็เข้าแล้วครับขอเข้าประตูเล็กๆบ้าง นะครับอ่ะจัดมาหน่อยครับ เพราะว่าด้านนี้ก็มีที่นั่งด้านนี้ก็มีที่นั่งครับ ได้นี่ครับเดอนังเดอรีสอร์ท คุณคุณแม่เดอนังเดอก็คือเดอนังเดอนั่นแหละ นะครับผมเดอไพเวชี นะครับ เป็น ส่วนตัว นะครับ หรูหรามากๆนะสไตล์ยุโรปเห็นเขาว่ากันว่าทำแบบสไตล์ฝรั่งเศสเลยใช่ไหม นะไม่ธรรมดา นะครับว่าเราก็ต้องเข้าห้องน้ำหญิงก็ไม่ใช่ครับห้องน้ำชายสิครับห้องน้ำหญิงเข้าทำไมครับโอ้โหนี่ครับไม่ธรรมดาเลยนะครับตกแต่ง การตกแต่งนี่บอกได้เลยว่าจัดจ้านสุดๆนะครับ ประตูนี่โอ้ออกแนวเป็นเก๊ะเลยนะเนี่ย อันนี้เป็นเหลี่ยมเอ่อแบบสี่เหลี่ยมใช่ไหมอันนี้เป็นเก๊ะ โอ้ไม่ธรรมดา <laughs> มันเก๊ะอะเพราะว่ามันจะมีหลายอัน คือสามารถดึง เนี่ย เนี่ยดึงอย่างเงี้ยแต่ดึงเหมือนนึกว่ารู้เป็นเก๊ะเลย ไม่ใช่เก๊ะนะครับผม โอเค ได้แล้วก็ ออกเลยดีกว่านะครับ เพราะว่ามาทางนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเขาดูทาง lobby นะครับเราไม่เราไม่ไปหาพนักงานนะเราจะดูแบบภาพรวมของ เอ่อ ในโรงแรมเนี่ยครับว่าเป็นยังไงนะครับผม อันนี้ครับเก้าอี้นี่แบบไม่ธรรมดา ครับบอกเลย อันนี้นี่มีคนนั่งไปแล้วแล้วทำ <laughs> หล่นแล้วเหรอเนี่ย จัดไว้ให้เขาหน่อยครับ จัดไว้ให้เขาหน่อยสิครับ โอ้โห เออ นั่งสบายนะนุ่มมาก เนี่ย อันนี้ก็นุ่ม เก้าอี้นี้นุ่มมากจริง เชื่อผม แล้วก็ทางด้านนี้ครับ มีตกแต่งแบบดอกไม้ด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ แล้วมีหมอน มีอะไรอย่างนี้นะ โอ้โห โอเค ต่อไปครับไปกันที่ด้านนี้บ้างนะครับ ก็จะมี The Library Maya Marian นะครับ ผมก็จะมีอ่าเหมือนห้องสมุดใช่ไหมครับ มีหนังสือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบอะไรนะ Thailand Rotary อะไรอย่างนี้ใช่ไหมโอ้โห Trust ใช่ไหม The Baltic State ใช่ไหมครับ โอ้โห วันนี้ภูเก็ตเที่ยวเกาะรอบเกาะ โอ้โห ไปนู่นเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ Gourmet Cuisine อะไรเงี้ย โอมากาเสะอะไรเงี้ย แล้วก็ชมบ้านโบราณชิมของอร่อย นี่เป็นตัวอย่างหนังสือคร่าวๆนะครับผมของ The Library ครับผมนะครับ มีหนังสือด้วยนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปนะครับ สวดเอ่อสาธุ โอเค แล้วก็มีโอ้โหโลก ครับผม
เปิดไฟไหมครับ
อ่าครับได้ครับ ขอเดี๋ยวอยู่ประมาณสักสองสามนาที
ได้
นะเดี๋ยวผมว่าไปแล้วครับ อันนี้คือผมผมแบบอยากสงคือสงสัยเฉยๆนะว่า The Library อ๋อมีหนังสือจริงๆ
ใช่
เหมือนตามชื่อเลยเพราะว่า Library เป็นห้องสมุดอะไรเงี้ย
ครับ
นะครับ แล้วก็มายาใช่ไหมครับ อ๋อนี่เป็นห้อง
อันนี้มายานะตรงนี้
อ๋อเป็น อ่า
อันนี้เป็น foyer เป็นคือห้องมาเรียนห้องประชุมอีกห้องหนึ่ง
อ๋อมาเรียนเป็นห้องประชุม
ใช่ตัวนี้ก็มายาครับประตูนี้
ใช่ไหมครับ อ๋อเหมือนแบบประมาณว่า อ๋ออ๋อมายาเป็นประตูนี้มายา
ใช่ครับ
มายามาเรียนอ๋อ
ไปดูในห้องก็ได้ครับลูกค้า
โอ้ โอ้ได้เลยครับขอบคุณครับ อันนี้เดี๋ยวผมมาดูนิดนึงเลยขอให้เห็นลางๆว่าเป็นยังไงนะครับ โอ้โหปิดไฟเลยครับ
ใช่มันไม่มีงานก็ต้องปิดไฟ
โอ้โห นี่ครับ แล้วก็จะมีอืม
อันนี้คือยังไม่เซ็ตไม่ได้อะไรเพราะมันยังเป็นห้องว่างนะ
อืมครับผม
มันจะได้ประชุมห้องงานเป็นประชุมในห้องใช่ใช่
อ๋อเป็นประชุมห้อง โอเคเก๋ไก๋ดีครับ ดูแบบโอโถงดีนะครับได้แบบโอ้โห นี่คือเซ็ตมาหมดแล้ว อ่ะ ได้ครับ เดี๋ยวมาด้านนี้นะ
ครับ
โอ้โหแบบออกมานี่อลังการมากๆนะครับเป็นแบบคือนั่งทีแล้วสบายเลย
ครับผม
ใช่แล้วก็นี้มีโอ้โหมีอ่าคอมแบบโน้ตบุ๊กอะไรอย่างงี้ใช่ไหม โหมี Apple ด้วยนะครับ เก้าอี้นี่แบบบอกดีมากๆโหมันยืดมาได้โอ้โหสุดๆนะครับ แล้วก็อันนี้นี่ฉากสวยมากครับ The Library เจ๋งมากครับบอกเลย โหแบบ มีถ้วยรางวัลด้วยครับ
นี่ก็เป็นห้องประชุมครับลูกค้า
อืม ตอนนี้ก็เป็นห้องประชุม โอ้คิดถึงตอนที่ตัวเองไปสัมมนา เลยครับประมาณนี้เลยครับ จะมีน้ำ ถ้าเป็นอันนี้ถ้าสมมติว่าถ้าซื้อเองนี่ขวดเท่าไหร่อะ
ซื้อเองผมไม่แน่ใจต้องติดต่อที่ห้อง
เอาติดต่อทางนั้น
ใช่
ผมว่าในห้องก็มีเหมือนกันแต่ว่า
ใช่ใช่ครับ
ถ้าเพิ่มก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเรื่องของราคานะครับ
ครับ
ครับผม แต่แต่สวยมากครับอันนี้คือแบบ มันจะแบบเป็นสไตล์ฝรั่งเศส <laughs> ชื่อความหรู โหไม่ธรรมดาครับในห้องนี้ห้องมายา
ใช่ครับห้องประชุมมายา
นะครับ โอเคครับ โอเคครับ ได้ครับ สวยมากจริงๆอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผม The Library ห้องสมุด มานั้นตอนนี้เห็นมานึกว่า The Mask Singer นะครับผมไม่ใช่ <laughs> ครับโอเคครับผมนะขอบคุณครับ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ Princess แล้วก็อันนี้ครับ Hotel อุดรธานีแล้วมีโอ้โหของ ที่ระลึกนะครับเพียบเลยครับสนใจก็แวะมาซื้อกันได้ นะครับผมเช็คเอาท์ไปแล้วก็มาซื้อกันได้ นะครับชอบแบบไหนก็เลือกเอาละกันนะครับโอเคทีนี้ผมก็จะทำการขึ้นห้อง นะครับ แต่ก่อนจะขึ้นห้องครับ คุณมาดูตรงนี้ก่อน <laughs> นี่ชั้นหนึ่งใช่ไหมมี lobby reception และ The เยอะมากโรงแรม De Princess มีแล้ว The นางเดอ เดอนางเดอ เดอนางเดอเดอนางเดอเดอเดอนางเดอเอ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 อโอ้โห นี่ครับเรียงกันห้าอันเลย นะครับแล้วก็ The Space The Privacy The Space อยู่ไหนครับผมไม่แน่ใจเมื่อกี้ยังไม่เห็นเลยนะ The Space อ่ะ swimming swimming pool ข้างบน The Gym แล้วก็ มาเจเลเล่ มาเจเลเล่นี่ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ นะครับ โอเคจัดไปครับผม ก็ ขึ้นลิฟต์เลยครับ นี่ครับ Welcome to Princess Hotel อุดรธานี นะครับ เริ่มมืดแล้วนะครับผม นะ โอเคได้เดี๋ยวพักผ่อนก่อนนะครับหลับฝันดีนะครับ ห้าร้อยหนึ่ง โอเค ได้โอเคขอห้องก่อนนะครับสวัสดีครับฝันดีครับ